ถึงขั้นกรี๊ดเปิดราคาชุดญาญ่าแต่งไปปาร์ตี้งานวันเกิดคิมแบรนด์ระดับโลกทั้งตัว เป็นนักแสดงและนางแบบชาวไทยที่เริ่มต้นอาชีพด้วยการเป็นนางแบบตั้งแต่ 2551 หลังจากเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับสถานีโทรทัศน์ วิทยุไทยทีวีสีช่อง 3 สำหรับญาญ่า อุรัสยา สเปลบัน หวานใจคนสวยของพระเอกซุปตาร์ณเดชน์ คูกิมิยะ และนับตั้งแต่ 2562 ญาญ่าเป็นสาวสวยที่แบรนด์ดังระดับโลกอย่างหลุยส์วิตตอง เลือกให้เป็นหนึ่งในคนดัง A-list 17 คนของโลก บอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ นอกจากเธอนั้นได้ร่วมงานกับหลุยส์วิตตองในแคมเปญอื่นๆอีกมากมายขึ้นแท่นเป็นตัวแม่หลุยส์วิตตองอีกด้วยของเมืองไทย อย่างล่าสุดญาญ่าได้ไปร่วมฉลองงานปาร์ตี้กับเพื่อนรักอย่างคิมเบอร์ลี่ งานนี้เธอก็ไม่พลาดเรื่องแฟชั่นสุดเก๋ เพราะว่าได้หยิบชุดจากแบรนด์ดังหลุยส์วิตตองมาสวมใส่ แถมราคาก็ไม่เบาหลุยส์วิตตอง Patch Pocket Safari Jacket ราคาประมาณ 100,000 บาท หลุยส์วิตตอง Monogram Accent Tribe Bermuda Short ราคาประมาณ 3,500 หลุยส์วิตตอง Archlight Sling Bag ราคาประมาณ 27,000 รวมทั้งสิ้นอยู่ที่ประมาณ 162,000 บาทนั่นเองค่ะ